สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของจ๋าช่องของจ๋าในช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางมาฝากซึ่งหลายท่านนะคะ ถามว่าชุดสามตัวเมื่อไหร่จ๋าจะจับนะคะ ก็คงจะใกล้วันเนาะเพราะว่าจ๋าต้องรวบรวมข้อมูลทั้งไม่ว่าจะเป็นของเหนือเมฆแอดแพนแพนนะคะ เออก็รวมแล้วก็หลายเจ้านะคะ ที่จ๋าต้องรอนะคะ รอข้อมูลก่อนแล้วเดี๋ยวจ๋าจะลองจับให้ก็จะจะไม่ได้บอกให้เพื่อนๆทุ่มนะ คืองวดที่ผ่านมาจ๋าก็ดีใจนะคะ ที่ เอฟ ซี หลายท่านได้โชคกันไปนะ ไม่ว่าจะได้เยอะได้น้อยอะไรเงี้ยก็ ดีใจมากนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้จ๋าจะลองจับของชุดนี้ดู ซึ่งเป็นชุดของปลเมืองในความลับเนาะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดก่อนเนาะ ให้มานะคะ ตัวเลขทั้งหมดสี่ตัวนะคะ แล้วคราวเนี้ย ชุดชุดเจ้าของชุดเองอะฟันอะตัวฟันอะไม่ไม่ได้เข้านะคะ แต่ว่าชุดสี่ตัวเนี้ยมันเข้าทั้งชุดสามตัว แล้วก็ชุดสองตัวจ๋าก็เลย จะเอามาจับให้เพื่อนๆดูนะคะ ลองจับดูก่อน แต่ยังไงเดี๋ยวไปดูข้อมูลนะคะ ที่จ๋ารวบรวมมาลงให้นะ เผื่อว่า เอฟ ซี บางท่านนะคะ จะเป็น เอฟ ซี ของอแนวทางนี้นี่นี่นี่นะคะ แต่ว่า งวดนี้นะคะ ตัวฟันเนาะก็ค่อนข้างนะที่จะ เข้าเข้าตาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปดูข้อมูลกันก่อน เดี๋ยวมาชมคลิปของจ๋าต่อนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุด สองตัวบนแบบ รวยกันไปเลยนะคะ ชุดสองตัวบนนะคะงวดนี้จัดให้ที่แปดเจ็ดกับศูนย์เจ็ดใช่ไหมคะเพื่อนๆก็อย่าลืมตัวกลับด้วยนะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะแปดเจ็ดก็อย่าลืมเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดก็อย่าลืมเจ็ดศูนย์เนาะต่อมานะคะ อันนี้นะคะอาจะเป็นสูตรนะคะ คืองวดที่แล้วอ่ะแปดสามนะคะได้เข้ามานะงวดนี้นะคะล่างเม็ดเดียวจัดที่เจ็ดเก้านะคะงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองเนาะให้เพื่อนๆนะลองลุ้นดูนะคะว่าจะเข้าอีกไหมสำหรับเลขนี้ ต่อมาคู่โต๊ดบนนะคะ หลายท่านถามมาเนาะเพราะว่าตอนนี้นะชุด ปลอมออกมาเยอะนะคะ ชุดจริงก็ ต้องรอดูด้วยนะคะ แต่อันนี้นะคะไม่มีรอยแก้เนาะก็จัดให้มาที่สี่หนึ่งกับสี่เก้าก็อย่าลืมคู่โต๊ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เก้าเก้าสี่ด้วย อ่ะสถิตินะคะเข้ามาแล้วทั้งหมดนะสามงวดนะคะมีเจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็มาแปดสามนะคะ มางวดนี้จะเข้าอีกไหมจะเป็นชุดล่างไหมนะคะอ่ะมาเข้าเป็นชุดล่างแล้วงวดนี้นะคะ จัดให้ที่สี่หนึ่งกับสี่เก้า ถ้าใครอยากถูกลอตเตอรี่นะคะ เลขท้ายสองตัวล่างเนาะก็ลองลุ้นดูสี่หนึ่งกับสี่เก้าแต่ก็อย่าในใจนะอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะติดคู่โต๊ดเอาไว้ด้วยต่อมานะคะแอดของขวัญนะคะ ผิดพลาดขออภัยด้วยเนาะก็เข้ามานะคะสองงวดแล้วนะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะคะแปดสองเนาะงวดวันที่สิบหกเดือนสิบสองที่ผ่านมานะให้สามแปดออกแปดสามงวดนี้นะคะลองดูนะคะเหลือห้าชุดเองนะคะจะมีสองห้า สามห้า หนึ่งสี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าห้านะคะแต่กลัวดังมากเลยสองห้ วันนี้นะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าที่แปดสาม แปดสามล่างเนาะงวดนี้จัดต่อนะคะที่หนึ่งเจ็ดนะเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งเจ็ดเนาะจะเป็นเก้าหนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดนะคะลูกหมีรวยหมื่นล้านก็ให้ลองลุ้นดูเนาะ ต่อมาสายด่วนวงในนะคะสายด่วนวงในงวดที่ผ่านมานะคะเข้าที่นะคะอ่าแปดสาม ห้าสามอ่าอันนี้เข้านะคะแต่ชุดสามตัวผิดแต้มเดียวนะคะงวดนี้จัดต่อที่สองหกห้า เก้าสามสองนะคะแล้วก็เจ็ดสี่ สองเจ็ดอ่าลองลุ้นงวดนี้อัดไปนะคะก็คืองวดที่ผ่านมานะคะไม่ชอบให้ผ่านนะคะอัดไปที่สามห้าห้าสามใช่ไหมออกเต็มๆเลยมาตามต่อนะคะงวดนี้อัดเช่นกันนะคะงวดนี้อัดไปเลยสองห้าห้าสองชอบตามไม่ชอบผ่านนะห้ามอั้นนะเจ้านะคะอ่ะลองลุ้นดูนะคะว่าจะอั้นไหมถ้าไม่อั้นเราก็จัดไปนะคะสำหรับของคูเมืองเม็ดเดียวพองวดนี้นะคะรัฐบาลไทยจัดให้ที่เจ็ดเก้าอ่ะลองลุ้นนะคะเม็ดเดียวพอ พอจริงๆนะคะ อ่ะสำหรับเฮียออสนะคะเฮียออสรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะจัดที่สี่หนึ่งเจ็ดนะคะเม็ดเดียวสี่หนึ่งเจ็ดชุดสองตัวก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเนาะ อ่าต่อมานะคะ สำหรับของแอดสุดขอบฟ้านะคะ ถ้านะคะงวดนี้วันที่สามสิบเดือนสิบสองเนี่ยถ้าแปดมาใช่ไหมถ้าแปดมาให้จัดนะคะแปดสอง แปดเก้า แปดห้าแล้วก็แปดสี่นะคะอาจจะเน้นไหมแปดสี่ต้องรอนะคะ เลขลับเฉพาะวงในนะคะงวดนี้สามสิบธันวาบนล่างเลยที่ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เก้าสาม เก้าห้าเนาะสี่หางสี่ชุดนะคะคือที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมาเนาะก็เข้านะคะวันที่หนึ่งธันวานะคะเข้าที่แปดสองวันที่สิบหกธันวาเข้าที่แปดสามงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราต้องตามนะคะต่อมานะคะสำหรับของพี่หนุ่มคนเชียงใหม่พี่หนุ่มคนเชียงใหม่งวดวันที่สามสิบธันวานะคะจัดให้ห้าเจ็ดนะ จัดห้าเจ็ดนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเพจเลขประมูลกองฉลากของพี่หนุ่มคนเชียงใหม่นะในงวดนี้นะคะห้ายังอยู่สำหรับนักวิ่งเจ็ดแล้วได้ตังค์สามสิบธันวานี้นะคะลุ้นเลย อ่ะเฮงเฮงรวยๆนะคะต่องวดกันไปนะคะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะอืมให้มาสองหางนะคะสำหรับเลขสัญจร เลขสัญจรสรุปสองตัวล่างนะคะ วิ่งสี่นะคะสี่ หก สี่ เจ็ดนะคะอันนี้ตัวตัวเน้นนะถ้าเป็นตัวกันนะคะตัวกันจะเป็นที่
หนึ่งสี่ กับ สองสี่ สรุปเลย สี่ หางนะคะ สี่ หางแต่จะเน้นที่ สี่ สี่หก สี่เจ็ด หนึ่งสี่ สองสี่ อ่าลองลุ้น หลายท่านถามมานะคะว่าเลขจากวงในอ่ะอ่ามาหรือยังนะคะอ่าอันนี้นะคะไม่ใช่เลขเลขจากอ่าญาติในข้างกองฉลากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเลขจากวงในนะคะงวดที่ผ่านมาเข้านะคะสองสามห้าเข้าสามตัวเลยอ่าถ้าสองตัวบนล่างแปดสองแปดสามนะเข้าแปดสามล่างงวดนี้นะคะบนนะสี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่หกเก้าบนล่างเจ็ดแปดเจ็ดเก้าจากวงในนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจ๋าสรุปนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่ดูข้อมูลทั้งหมดไปแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจ๋าจะจับชุดไหนซึ่งจะเป็นชุดปรเมืองในความลับนะอ่ะมาดูนะคะซึ่งงวดก่อนนะปรเมืองในความลับนะให้มาจะมีมีห้ามีสามมีสี่มีสองซึ่งจ๋าก็ได้ลงให้ในคลิปก่อนที่หวยจะออกเนาะอ่ะอันนี้นะคะให้มาทั้งหมดนะคะสี่ตัวเลขนะถ้าจับนะคะถ้าเป็นตัวจับนะจะจับทั้งหมดอ่ะชุดสามตัวจะจับทั้งหมดสี่ชุดนะคะซึ่งถ้ามันเข้านะคะมันจะเข้าชุดนี้นะคะซึ่งถ้าจับนะจ๋าจะชอบจับแบบนี้นะคะห้า สาม สี่ สาม สี่ สองแล้วก็ห้า สี่ สองแล้วก็สาม ห้า สาม สองอย่างนี้นะคะส่วนมากจ๋าจะชอบจับนะแล้วคราวนี้ชุดสองตัวถ้าชุดสองตัวมีเลขสี่ตัวชุดสองตัวจะเป็นหกตัวหกชุดนะคะจะมีสาม ห้านะคะที่เข้าเนาะแล้วก็มีสาม สี่ สี่ สอง สาม สอง ห้า สองแล้วก็ห้า สี่จะเข้าที่สาม ห้านะคะสาม ห้าบนนะอันเนี้ยมันเป็นตัวจับดูนะคะจะเป็นชุดของปลเมืองในความลับแล้วคราวนี้นะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะลมจะแรงหน่อยจ๋าอยู่ทุ่งนานะอยู่คนเดียวนะคะอืมอยู่คนเดียวก็อย่างนี้แหละนะคะคือแหกปากได้เต็มที่เลยนะคะอ่ะมาดูสำหรับงวดวันที่สามสิบธันวานะคะงวดสามสิบธันวานะคะให้มาทั้งหมดสี่ สี่ตัวเลขเหมือนเดิมนะคะจะมีเก้า หก สี่ สาม สี่ตัวนี้นะคะเก้า หก สี่ สามนะถ้าจับออกมานะคะจะมีเก้า หก สี่ หก สี่ สาม เก้า สี่ สามนะคะแล้วก็เก้า หก สามจะมีสี่ชุดนี้นะคะจะได้สี่ชุดนี้ชุดสามตัวถ้าสองตัวจะมีเก้า หก หก สี่ สี่ สามอ่าแล้วก็เก้า สี่ เก้า สามแล้วก็หก สามแต่ให้เพื่อนๆระวังนะคะว่าเก้า สาม หก สามเนี่ยเก้ากับหกตัวเดียวกันด้วยนะคะให้เพื่อนๆระวังไว้นะคะคือบางทีมันจะแบบกลับหัวอืมตัวเลขมันจะกลับหัวอย่างอย่างถ้ามันออกหก สามอย่างเงี้ยอ่าแต่เราซื้อเก้า สามอย่างเงี้ยมันน่าเสียดายนะคะก็ลองกลับหัวเอาไว้ด้วยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นชุดของปลเมืองในความลับซึ่งงวดที่แล้วเข้าใช่ไหมงวดนี้จ๋าก็เลยเออมาลองจับให้เพื่อนๆดูแต่นะคะแต่นะจ๋ายังไม่ได้ฟันนะคะก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางเอาไว้ก่อนนะคะดูไว้ไว้เป็นแนวทางซึ่ง จะประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนาะเดี๋ยวจะจับชุดสามตัวให้บางท่านอ่าบอกว่า ถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณให้แม่นจริงอ่ะคุณก็ให้เร็วๆหน่อย เอฟ ซี เพื่อนๆก็ต้องรอด้วยนะคะว่าจ๋าก็ต้องรอข้อมูลเนาะเพราะว่าไม่มีข้อมูลจ๋าก็จับอะไรไม่ได้นะคะก็ต้องรอข้อมูลแต่ละท่านนะคะซึ่งที่จ๋าจับให้ก็คือ จะเป็นการโปรโมทโปรโมทแอดด้วยนะคะอ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ